สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวแสงกับสาวอ้นสิพาไปเก็บผักสลัดอยู่สวนมาเฮ็ดยำสลัดกินเด้อจ้าอ้น
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุขคน
ทางเข้าไปเด้อจ้า
ทางเข้าสวนสาวแสงพี่น้อง เอามีดแล้ว
ไม่ได้เอาเลยมีดเอาอันนั้นเด็ดเอาก็ได้แล้ว
คือว่า เออเอามีดได้เอาละ
ผักสลัดมันอ่อนอยู่ดอก
ไปพี่น้องสวนไปไกลๆนี่แหละ
อันนั้นหมาสาวแสงเด้อ
แต่ก่อนเจ้าของอีก
ซื้อบ๊อบบี้พี่น้อง เอา <laughs> อายกับเจ้าเนี่ยบ๊อบ
หา เอฟ ซี แน่ หา เอฟ ซี แน่ ฮอดแล้วพี่น้อง
เสียงเบ
เลี้ยงแบนะมะ
เบก็เลี้ยง ฮอเลยเด้อพี่น้อง
ปลูกสลี
ปลูกมักสลีเด้อข้าวโพดนั่นแหละพี่น้อง
ปลูกสลี หลายอย่างพี่น้องต้องปลูกของป่า
แบ
แบมจะโตเลย
แบสิไปตู่ แบพอสแสงเด้อ เลี้ยงมาได้ประมาณสิบปลายปีนะ รถเข้าทางโค้งแบเนาะพี่น้องแล้วอัดเด้อเด้อแบออกแล้ว <laughs>
โจไปก่อนก็บอก
พี่น้องนี่คือหมากไม้อยู่สวนแม่สาวแสงเนาะที่สาวแสงว่ามีหมากไม้เนาะ ภาษาลาวมังม่วนไข่เด้อพี่น้อง
มันห่วงไข่
ภาษาไทยบ่ฮู้ว่าเป็นหมากหยังอ้น
โมโหคือกัน
แต่เก้าดกดกเดี๋ยวนี้บ่อยากดกปานใด หมากม่วนไข่พี่น้องเอ้ยอันนี้ละหมากไม้ <laughs> ที่สาวแสงกับสาวอ้นว่า
ม่วงไข่มักซาลี่พี่น้อง มีมะเขือนำ
มะเขือนำเด้อ
มีมะเขือนำด้วยจ้า
บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องปลูกกินเอง
เพื่อได้ขายพร้อมพี่น้องเลย มาหุงกับแม่นี่
แต่ละมื้อเพิ่นมาอยู่แต่สวนนี่แหละ
หมดแล้วปลูกสลัด
บ่ได้สู้อยู่เฮือนดอกพี่น้อง ตื่นมาเพิ่นก็มา อันนั้นเฮือนสาวเดือนเด้อ บ่าวอินสาวเดือน ตัวนี้มันใหญ่เลยตัวนี้ มีสลีมีอ้อยดำ พี่น้อง อันนี้ต้นหญ้าเด้อพี่น้อง
ปลูกบะ
ปลูกไว้ให้แบ
อืมปลูก
ปลูกไว้ให้แบให้งัว งัวไม่ได้เข้ามาพี่น้องมือนี้ ออกไปดงงัว อันนี้ กกมักแตง มีมักถั่ว สลีสุดนี้เลยเราปลูกหน่อย
โอ้มีผักห่มนำเนาะ
พ่อคุม
ผักห่มน้ำ
อยากอยากอันมาเอาก็มาเอาแล้วเฮ้ยเอาไปซุปเอาไปยัง
เมื่อหน้าบ่
ยามเดือนสี่เดือนห้าก็ได้ขายดอกไม้นี่
ส่วนมา
แบบเฮาหว่านไว้นะเฮ้ย
อืม
งามบ่พี่น้องเป็นธรรมศาสตร์เด้อจ้า มะละกอพี่น้องหุ่งนั่นแหละ
หมักหู้หมัก
บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
หมักแข้ง
มีแต่ปลูกกินเอง
แข้งนำ
มาแข้งกับบ่ได้ซื้อพี่น้อง นี่กอไผ่เนาะ
กอไม้แคมห้วยที่อ้นมาหากับสาวอึ้งพี่น้องนี่นะ
กอหน่อไม้แคมห้วย เอาเฮาเอาน้ำฮดไม่ยังฮดก็ได้กินเนาะพี่น้องมันซุ่มซื้อ
ครับคุณ
ห้วยเด้ออันนี้เขาเอิ้นห้วยโมงนะ
ห้วยที่อันข้ามอัน
ข้ามขัวอะไรพี่น้อง
ขวข้ามขัวมาข้ามสะพานมาก่อนจะฮอดบ้านนะพี่น้องเด้อห้วยนี่
อันนี้อยู่ลุ่มห้วยเด้อพี่น้อง มีอีกต้นสลีเพิ่นกะ อยู่ลุ่มคือผักสลัดผักกาดซ้อมที่เฮาสิเอาไปย่ำเนาะพี่น้อง สะโอนมาซอยเก็บมือนี่ค่ะ
นี่ก็เพื่อนสาวเดือนพี่น้อง
ลูกเพิ่นก็ให้ <laughs> จูนี้จีนาให้แล้ว พอได้กินพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อเล็กๆน้อยๆแก้ไขครอบครัว
โอ้ย สลัดงามขนาดเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อเฮ้ยธรรมศาสตร์เลยนะคะ
อืมผักนางตู้ ถ่ายไปนี่ใบผักตู้ผักสลัด
ผักหอมป้อม
ไปหอมปลอม
ผักบัวอันนี้เป็นบัวแบกเนาะพี่น้องมันน้อยๆแต่ว่ามันก็หอมดี มีต้นอันนี้ต้นกระเทียมเด้อ เป็นกระเทียมลาวกระเทียมหัวน้อยๆค่ะ เซฟได้พี่น้องหอม สะอ้นมาซอยเก็บผักเนาะพี่น้อง
เก็บผักนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
เฮาสิไปเฮ็ดยำ ผักสดๆแซ่บเลยเนาะเฮ้ย
นี่ มันก็ใส่ขี้หมูเลยนี่
ใส่ขี้หมูเอาพี่น้องเออไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่หยังปุ๋ยอยู่แต่ปุ๋ยธรรมชาติบ่แม่นสารเคมีเนาะ
แม่น ใส่
มีเพราะว่าเฮือนสาวแสงมีหมู ใส่ขี้หมู ขี้แบ้ก็ใส่ขี้งัวก็ใส่ ขี้ควายก็ใส่
มีหมดทุกอย่างเฮือนสาวแสง
ขี้เป็ดก็ใส่ขี้ไก่ก็ใส่พี่น้อง
ไก่ก็มีเป็ดก็มีแบะก็มีงัวก็มี ควายก็มีพี่น้องสาวแสงมีหมด
ยามจำเป็นพอได้แก้ไขครอบครัว
โพงสีก็มี
เราก็ได้มาเลยเด้อจ้าผัก สลัดหอมป้อมผักชีอะไรจ้ะ
ผักชี หอมบัว
ต้นหอมบัวเนาะจ้า
เก็บผักแล้วก็ สิพากันเมื่อแล้วเด้อจ้าพี่น้องมันก็
ค่ำเลยเนาะ
ค่ำแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จ้า กดแชร์กดติดตามแสงมหาชัยเด้อจ้า
สำบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย